ราคาชุดอั้ม พัชราภา แพงตั้งแต่หัวจรดเท้า รู้ราคาแล้วอึ้ง แพงหัวจรดเท้า ลุคนี้ของ อั้ม พัชราภา ราคาสะพรึงใส่เดินเล่นเช็คอินปารีส เรียกได้ว่าแพงจนตะลึงเลยค่ะสำหรับลุคสุดน่ารักของ อั้ม พัชราภา ที่เธอใส่เดินเล่นที่ปารีสฝรั่งเศส แล้ววันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพามาส่องราคาแต่ละชิ้นบอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยรวมแล้วทั้งหมด 169,700 บาท ค่าตัวสูงอันดับหนึ่งของวงการ จะว่าไปแล้วมีนางเอกสักกี่คนที่ได้ไปออกงานอีเวนต์ ได้ค่าเหนื่อยเฉลี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทต่อนาที หรือคิดเป็นชั่วโมงละ 2-3 แสนบาทต่อครั้ง ส่วนค่าตัวงานละครอยู่ที่ตอนละ 2.5 แสนบาท และละครแต่ละเรื่องก็มีประมาณ 20 ตอนขึ้นไป เฉลี่ยได้เรื่องละเกิน 5 ล้านบาท นอกจากนี้คืองานเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอยู่ที่ชิ้นละ 10 ล้านบาทขึ้นไป ปีหนึ่งมีเฉลี่ยเกือบ 10 ชิ้น แม้รายได้ต่อเดือนจะสูงแค่ไหน แต่รายจ่ายของนางเอกอั้มก็สูงไล่เลี่ยไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน